ผ้าหนูผ้าหนูหายลุงเกดห่มผ้าเพิ่นเพิ่น
แม่นบ่
เออผ้าหนูผ้าหนู
มันจำได้บ่ เออ
มันจื้อหมดเสื้อผ้าเอาไปเฮ้อผู้เลิศผู้เลิศเสื้อนะมันเห็นมันหายเฮ็ดทอดเพื่อ
โอ้ยคือมันห่มแด้ค่ะ
ไปล้างไปไปล้างหน้ากะไม่แปรงฟันเลยบอกเพิ่นบ่
มันเด้ เออ
อ่า
ลุงเกด
อ่า
ลุงเกดอะทำทำอย่างนี้แม่ อมอมน้ำสีสีกับพิษทำเหมือนคุณย่าเลยมันวะ
อ่าไม่แปรงฟันเลยบ่ <laughs> รู้บ่รู้บ่
รู้แล้ว
อ่า รู้ถ้าแปรงฟันมันต้องมีแปรงสีฟันเนาะเออ
เออ
โอ
ทำเหมือนย่าแล้วเอาน้ำเข้าปากก็พุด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 มันว่าฉะนั้นนะ
้ อ๋อ โอ้ หลายจำเพิ่นเห็นมันจำเนาะเออ
จำหมดแล้วละ
หาย
โอ้
แม่ไม่รักหนูแม่ไม่รักหนูรักแต่อีย่าแม่ใจร้ายให้
<laughs>
แม่ใจร้ายไม่รักหนู
เออ
รักแต่อีย่า
เออ
หนูไม่ให้ย่าอยู่ตรงนี้ น้ำกับ
อ๋อแม่ไม่รักหนูรักแต่ย่าบ่เพิ่นว่า
น้ำกินโคตรป้ากะเฮากะ
เออ
เออ
เทเอาเด้อทางนี้ก็ได้นะทางที่เขากอกนี่นะน้ำกินนั่นเทเอาเงินแต่พูดละโคตร
ถ้าหนูไม่รักย่านะย่าจะกลับคืนมานอนที่บ้านย่าไปโลดนะ
วันยากลับไปสิเลยวันนี้กลับไปสิเลย
ไปโลด
แล้วไปนอนเฮิรนพูดเลยเฮิรน
เออได้
เห็นบ่
มันที่สุนอน
อาเข้าไปถ้าหนูไม่รักย่าย่าจะกลับคืนไปนอนที่บ้านย่าป้าลินดาไปโลด
อ่า
เตียงนี่ก็เอาไปที่นอนก็เอาไปไม่ให้เอาไปเตียงไม่ให้เอาไป
น่ะ อ่า
อีน้อยนะมันเว้า
เออจำปานะบ่
เออจะ
ใบสามกว่านี่ก็เลิกนี่กับใบสามก็ไปห้าพักเล่นบ้านหลวง้พ่อพูดอันนี้กันนี่
เออ โอ
มันจะโม่งเลย
ไปห้ามัน
มันเว้าเป็นได้เรื่องจัก
ไปเลย
ก็ท้อรถเขามารับคุณแล้วมันยังมาพี่พี่
มันเป็นอีหยาเก่ามาเกิดบ่ อีหยาเก่า
ยาเล
ว่าอีหยาลีนน่ะล่ะ
อีหยาเหลน อีหยาเหลนมาเกิดบ่
เออ
เออ
อีหยาลี
โอ้เอาที่เจอเอาที่ใจเลยเนาะขอถ่ายรูปนั่งก็มีได้เด้ ลายเลยเด้
มีเพื่อทายบอกมีเพื่อทาย
ให้เออจะจะโกขอถ่ายรูปยังมีได้เด้ เอ้
ตรงว่าหนูสวยจังเลยมาถ่ายรูปกับลุงโก้หน่อยตรง
ย
ชาวจำปา
ว่าน้ำมันดีๆตรงว่าว่าหนูสวยมาถ่ายรูปจะได้ออกสวยๆ
เออว่ามันบ่เออ เออ อ๋อต้องถ่ายรูปหน่อย
ต้องมักย่องมาเจอ
อ๋อต้องย้อง
มัก
บ่
เอาบ่
ย้องต้องย้องเอา
ไม่ย้องเอามัน
โอ้ทำไมสวยจังเลยถ่ายรูปด้วยคนบ่ประมาณนี้บ่
เออเออมาถ่ายรูปกับลุงโก้ลุงเกดหน่อยสิ
อ๋อต้องย้องเอาเนาะ
คนสวย
อืมย้องเอา
อืม
ย้องเป็นว่าคนสวย
คนสวยถ่ายรูปด้วยประมาณนี้บ่
เดี๋ยวว่าขี้
เออ
อืมอ๋อ
เหร่มันก็ว่าปลาเก็บนั่นแหละขี้เหร่มันหายกันไง
โอ้แต่บอกขี้เลเนี่ยโอ้ยหายสามมื้อแล้วเนาะมาว่ะ
ดูจะ
อืม
กิเลสมันก็โตขึ้นแล้ว
สู้มีละบ่ส่งก็รู้นั่นแต่ว่าดูจะสู้ไปเด่นกินช่วยงุยง่ายนั่น
เออ
จ๋าบอก
โอ้ว่าต้องย้องเอาบ่คนจำปานะเนาะ
น้องนั่นแหล้ว
เอา
ย้องเอาโอ้ยสวยจังเลยขอถ่ายรูปหน่อย
ซื้อว่าเสลอว่าซื้อมันแก้วมันนี่บ่ยายซื้อมันซื้อว่าเสลอว่ะ
เอา เอาพัดลมมาเปิดคอยฮ้อนเลยเอาพัดลมมาเปิดคอยฮ้อนแล้วไปที่นวดให้ไปที่นวดให้แม่ย่า
ฮะ ใช่ฮ้อนเลยดิอืมคนคนหนวดฮ้อนเนี่ย คนหนวดฮ้อนน่ะพี่น้อง
มันซื้อจริงมันซื้อซื้อจำปาเรื่องซื้อมันนะ
คนหนวดฮ้อนพี่น้องเอ้
เออเออพัดโลดกับพัดโลด
ยอืม พาไปพูนบ่พาไปทางไหน
พัดหาคอยนี่แหละ
มันซื้อว่าเสลือน
ฮะ
พัดหาคอยนี่ไหม
อืม
เออ แม่ลาคุณแม่
โอ้ยมันเปิดแห้งกับเบอร์นึงกับพ่อแล้วแบบเบอร์สองมันก็หนาวแล้ว
เอาได้คอยเออ
ฮ้อนเย็นบ่เย็นบ่
ไปซ้ายแบบนี้ก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใช้เอาให้คอยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังหันกลับอยู่รอแป๊บนึง
ล็อกเอา
ล็อกว่าเออเออล็อกว่า
ทำไมรถพัดลมยังสายหน้าเลย
โอ้ย
อือ
ย่ามฮ้อนเปิดไฟเปิด
นั่นบ่ เวลาหน้าฮ้อนมันฮ้อนบ่เนี่ย
โอ้ยเขาเปิดพัดลมมันมือมันเงี้ย
อันนี้มันก็เอาอยู่บ่อันนี้
เดี๋ยวหน้าฮ้อนน่ะ อันนี้ย่ามหนาวซื้อได้เฮาเนี่ย
นี่แม่นหน้าฮ้อนฮ้อนบ่เนี่ย
มันอยู่ห้องกับพัดลมตำเดียวคอยไปอยู่กับพัดลมจอ
ฮะ หน้าฮ้อนฮ้อนบ่เนี่ย
ฮ้อนเมื่อแต่แท้
เขาเอ็ดเฮือนแบบนี้บ่แปลกเนาะฮะ
เย็นอยู่ได้เพราะว่ามันไม่ได้สังกะสีเออ
เออ ลินดาเต็กฮ้อนออกมาอยู่ทางนอกพุ่นเนี่ยน่ะเฮือนทางพุ่นน่ะอยู่ไม่ได้เลยแก่นฮ้อนพัดลมของเพิ่นของมันเลยได้ตัวเพิ่นตัวมัน
อืม มันบอกว่าแล้วมันต่ำเนาะ
ไม่เย็นเปิดหน้าต่างเอามืดแล้วก็เย็น
ย่ามหนาวมันเป็นตะยู่เฮือนหลังนั้นน่ะย่ามหนาวนั้นอุ่น
เออ
เปิดหน้า
ย่ามฮ้อนน่ะอยู่ไม่ได้
เออ อืม
ทางในเฮือนก็คือกันน่ะย่าม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวสั่งมาติดฟ้าเด้อติดฟ้าหลังนั้นน่ะ
โอ้ยตัวง้อมึงสิเลยเว้าอยู่หันหลายเงินจะลงกรุงเทพกูก็ยังแบน
เอาติดฟ้า อ๋อ
แต่
อยู่ไปแลบแซบอยู่มึงเว้าอยู่หันหลาย
เออติดฟ้าติดติดฟ้าไอ้ไอ้บ้านมรดกน่ะ
โอ้ย
บ้านมูลน่ะบ้านมูล
อืมบ้านมูนบ้านเฮือนมูน
เออเฮือนมูลน่ะ
เฮือนมูน
พอจะล็อก
เอาเงินมาสร้างจะหมดเลย
เขาจะล็อกเอาเอามา กันซากไว้เด้อเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงฝั่งนั้นล่ะ เขาจะเฮ็ดร้านตัดผมน่ะ
ก็ไปแต่นาซานั่นแหละเออไปโลดสุรศักดิ์บาเบอร์ไปทางนาพุ่นละมึงนะเอ็ดเฉพาะมองคือเขาตัดผมอ่ะ
สุรศักดิ์บาร์เบอร์น่ะ อ่าสุรศักดิ์บาร์เบอร์ เออ สุรศักดิ์บาร์เบอร์น่ะเออ
โอ้ยกันเนี่ยไม่ได้ดินตั้งเฮือนจะก็จะฟ้าวว้าวว่าสูนั่นจะฟ้าวบาเบอร์บาเบ้อยู่หันหลาย
ข้างหน้า หมอเฉพาะเอามองตังนั่นน่ะมองอ่ะมองเบิ้งน่ะได้อยู่สำนั้นพอดี
ได้อยู่แล้วละมองนอนแต่ลงไปนอนหน้าจะก้อนเอ็ดไว้เอ็ดทีทั้งมองยุทธนาจะก้อนเห็นบอกเขาตั้ง
เออนั่นล่ะเออก็เอ็ดตั้งพุ่นละ เดี๋ยวจะได้เงินแล้วส่งมา
เป็นทาง
เดี๋ยวส่งให้พี่เขยจัดการน่ะถมท้อเด้อ
ถูกเงินไหลน่องท่องไหลมาเด้
สาธุสม
เออ
อแล้วมันได้เงินเด้อ
ความป้าเด้อหมอ
เออสุดยอดเลย
เขาละโฮมดินเธอมึงเอามาจักสามแสน
<laughs> เออ เออพี่เขยเพิ่นบอกแล้วพี่เขยว่า เพิ่นว่าเดี๋ยวเอามาเงินอันอ่าดินเฮาดินเฮาเพิ่นว่าเออมาถมดินก่อนได้หน่อยก็มาหน่อยเพิ่นว่าเดี๋ยวจัดการให้เพิ่นว่า
เออได้เสาสักหกต้น
หกต้นก็ได้
ต้นละ
เออ
ละ
พันหก
เออ
กันห้องนอนก็
ต้น เออหกต้นมันก็
โฮมดินเสร็จจักห้าพันหกพันก็อยู่ได้ละแล้วก็ตั้งเงินนั่น
เออหก มันนั่นน่ะได้เงินหนึ่งร้อยก็ย่อยซื้ออีก
แล้วตอนได้เงินก็เอาไปซื้อดินหมดมึงกับกูก็ซื้อดินหมดแต่กูยังได้รถขี่หางมาขี่
หกต้นก็หกพันหนึ่งเฮ้ย
หัวคอยยังอ่า
<laughs>
นั่นก็พาไปให้ไปหน้าแล้ว
เซ็นน่ะนะเอกสารให้เล่นดาแล้ว
ที่ห้างอ่ะ
เซ็นเอกสารน่ะเฮาปีซ่าไว้แล้ว แต่ว่าต้องมาแต่ว่าต้องโอนเงินมาให้เขาก่อน
เขา วะละเขาวะละอันมาอยู่สปโกเขามาออกมาบ้านกับพ่อวันที่สิบเจ็ดกันเฮ้มันไปเฮ้อ
อืม
ติดตามเฮ้มันเอานี่ไปเฮ้เขาเส้นอยู่พุ้นอยู่เฮ้มันไปหากำนันวูดพุ้นน่ะเส้นเฮ้อ
เออ
ก็เจ้าหน้าที่หัน
อ๋อ
เออเช่นเธอแล้วก็อันสมมุติอันนั้นก็เธอ
เพิ่นน่ะอย่ามาโยนเธอกันมาโยนเธอกันแล้วมึงทำหน้าหงมันมึงก็ต้องไปเอสเธอมันแล้วมึงทำหน้าหงน้องเอา
เออ
เออ
น้องโก้ลงเกตมึงต้องไปเดินเรื่องเขามันแต่ภาษานีมึงมาเฮ้กูไปแล้วของกูแล้วล่ะ
เออ เพราะว่าทางหน้ามันเป็นคนจัดการเนาะปีศาจเนาะเออ
เออทางหน้ามันของมันเอ็ดกินหน้ามึงได้เหม็นกูไปเอ็ดกินได้กูไปเอ็ดกินกูไปเอาเส้นเขาอยู่
เออ ต้องดำเนินการให้เนาะอืม
เออต้องดำเนินการเฮ้ยไดอันนี้น้องชายตัวเอ็ดหน้าตู่กันมีไม่เอ็ดกับเอ็ดหน้าลินดาพี่กันก็ลินดามันแล้วมือล่ะ
เออ เออ เออมันต้องนึกคำนี้เนาะ
การกระเต้นแหลนหาผู้ซอยจนว่าค้ำมืดมันทั้งมันไปตะเง่นเขาก็มีอยู่เฮินต้องค้ำกับไปหาเขาว่าเขาเส้นอีอันน่ะโลกที่เขาเอามาโอนมามาวัดได้อันนี้นะ
อืม เออ
อันนี้รอนี่เขาเฮ้อเส้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่อันนี้นะเฮ้อเบิ่งนั่น
เออ
เออไปเซ็นเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่กำนันวุฒิไปเซ็นหันกันแล้ว
เออกำนันวุฒิไปเส้นท่านว่าเจ้าหน้าที่กับฟ้าเอกสารเฮ้อเขา
แล้วมันนั้น
โอนมาพันห้าคงจะไหวอยู่หรอมั้งเนาะสักพันห้าเนาะเออมันค่าน้ำมัน
เอาเมาไปพุ่นเลยที่โจ๊ก โอ้ยอย่าเว้าอยู่หั่นหลาย
แต่ว่ามันก็เอาคนคนไปนำ
อี มีได้อันนั้นดอกเพราะว่ามันขมาบ้านกับพ่อนี่ไม่ได้เสียค่ารถไปดอก
เออเขามาบ้านกับพอกนั่น แล้วก็ยังฝากเอกสารไปกับเจ้าหน้าที่ไม่ต้องได้เฮาไปสปกเขาเจอระบบเว้านี่นะเขาละอ้อมาเจ้าหน้าที่เขาอ้อมาบ้านกับพอกวันที่สิบเจ็ดนี้
เออมีได้เสียเงินมีได้เหมารถไปดอกเขามาบ้านกับพ่อนี่สปกนั่น
อ๋อเจ้าปีศาจก็ดำเนินต่อเฮ้ยเดี๋ยว
ปีซ่าดำเนินต่อเฮ้อแต่มึงอย่าเฮ้อมันสัก
อ่า
สองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่มึงแล้ว
มันระยะเออยาเออเพื่อ
เออได้ถ้าแบบนั้นน่ะ
เออ
อาย
เออ
เออ
ซื้อ
มึงมาปีหน้าพุ่น ปีหน้าเมษาสงกรานต์ มึงก็อ่ะอันหนูอ่ะจำปา ลุงเกณฑ์ให้ค่าขนมเบอร์ร้อยมันก็กลับปั๊บไปแล้วนะ
แม่นบ่
เออ
เบอร์เบอร์เศร้าดิ
เบอร์เศร้ามันกับอีนี่มีเอาเงินเพื่อง่ายๆเด้อ
แม่นบ่
เออ
เออต้องเบอร์ต้อง
มันไม่เอาตังค์ใครง่ายๆนะ
ต้องแบงค์แดงๆบ่
เอาตังคนแต่งหน้า
อ่า
ยี่สิบบาทมันก็ไม่เอาถ้ามันไม่เอา
เออ
เออมันไม่ได้เอาเงินคนง่ายๆได้จำปาดิ
ขนาดอีปู่ยื่นเธอมันก็ไหลหนี
มันยังเลนหนีมันไม่เอาเงินเพื่อง่ายๆอีนี่นะเออ
แม่นบ่ มันแปลกเนาะ
มันกินเบเนี่ยพ่อพี่เหลือแม้มันจะคลอดจะคลอดเดินพี่เหลือว่ายายท่านว่าบ่ ท่านว่าอย่ามักกะลา
กะลามกลา
มักกะลา
จนแม้กินเบียร์เนาะ
อยู่ๆไปห้องเบเอาเพื่อเขาเอาเบมาเพื่อมันกินจะคลอดลูกแล้วไปก็เจ็บท้องมานั้นแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะแม่
เออ เอาเบียร์กินหน่อยกินหน่อย อ๋อกินเบียร์หน่อยกินเบียร์หน่อยบ่
ประเดี๋ยวเต้นเหมือนหมอลำอยู่โอนวายโอนวายอยู่
อ๋อ
โอ้พระแค่กับมกลาพระแค่กับมกลาอีจำปากับมกลาเดินเดียวสามคนอูนะ
เออ จะมมกะลา
อ๋อวันคนโอ้น่าจะหากินหมานบ่เดือนมกรารับทรัพย์
ลา
แล้วมันตึกเฮได้เนี่ยพอโอเคมันตึกเฮเอาป่า
แม่นบ่
ยามมันนั่นนะ
อีปู่มื้อนี้บอก
อืม
แล้วว่าพื้นมันหากินทั้งอันตึกเฮเป็น ลุงแคกลุงเสือมาละ
เวลามันก็ยังไม่ได้เวลาลงตึกในปานนั่นก็ดี
เอทเวของมันมึงเบิ่งเนี่ยมันอยู่สิเลยจะมาโยนที่เมื่อกันเมื่อวานผู้ยาบอกมันแล้วเลยทำบุญน่ะ มันน้ำหื้นซื้อสูบยาปูยาปูยาเออมันปูยาแล้วแล้วต้องไปกับมันโคกปุ๋ยซื้อยาแล้ว
อ้าวเด็ก เล่นแม่มาแค่กับมาเลยดิ บอกปุ๊บปุ๋ยบอก
มันปูแล้วมันแล้วเหลือตัวเหอสุดท้ายนะที่เฮาวัดเขาไม่ได้ปูเห็นบอกเหอสุดท้ายหิมเลยนะ
อืม เออ
สุดท้ายหิมโหยนั่น
เออมันก็มันรอเบิ่งเบยามัน
อ๋อแสดงว่าเจ้าเจ้าที่เขามาเฮาก็
ก่อน
ให้เจ้าปีศาจพาเขาไปเซ็นหรือบ่เออ
นี่เขามาบ้านกระพอกหัน
สมมุติ
มาเอาเอาเอ้
เข้ามาบ้านกับพ่อวันที่สิบเจ็ดมึงเขาเจอโยปีซ่าแล้วเฮ้อมาไปโทรหากำนันวุฒิ
เออ อืม
เอาเอกสารนี่รับไปแล้วก็ไปยื่นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ก็เขามาเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่แล้วก็สมมุติที่เขาฟ้าเจ้าหน้าที่เขาไปสปกคือจบเขาไม่ต้องเฮา
ถามเจ้าหน้าที่เอาไป
อ๋อ
เออ
เอ็ดดำเนินการ
บัดห้าอันนี้แล้วปุ๊
โอเคพาเนี่ยวันวันมื้อเลยเนี่ยอีกจักสองสามมื้อ
สิบเจ็ดวันศุกร์นี่นะ
อ๋อ
วันนี้นี่การสมมติว่าอันนี้เอาไปยื่น
นี้
อืม
อยู่พุ้นแล้วเรียบร้อยจะเขาอ้อมมาวัดเพื่อมึงย่ำเลิกแล้ววันนี้อ้าวนายเกตเขาจะมาลางวัดแล้วนะเขาโทรมาแล้วมึงก็ต้องตีมขึ้นมาจากกรุงเทพ
เขายังโทรลงนาอยู่
บ่เอาเอาอันนี้เตรียมเงินไว้ให้มันจักห้าร้อยพอเนาะ
เอ
เออค่าน้ำมันมัน
อมึงแล้วแต่มึงอันนี้กันไม่มีต้องเฮอกับมีต้องเฮอก็ได้
เฮอก็ได้เบอร์นี้นั่นมีต้องเฮอ
มีต้องเฮอเออ
แม่นบ่ มันจะดำเนินการให้เฮาอยู่บ่ปีศาจน่ะ
เออเออ
ไม่โบอะไรก็ต้องเอ็ดตัว
อา
มึงเอ็ดอยู่เอ็ดหน้า
เออ
นะ
มึง
พอเขาจะมาวันที่เออสิบเจ็ดนี่
เฮ้อมันก็พอนี่เหอะลูก เราได้เสีย
เออเอ็ด
เจ้าปีศาจ
เขารถ
หน้า
ก็เอาเอกสารย้างไปเดินทางหาเขาบัดนี้
เออขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านกับพ่อนี่เด้มองเฮาอันนี้นี่ขึ้น
อา อืม
โอ้ยมันไปเฮ้อเขาเส้นผีเหลือแล้วผมกันลงไอ้เด็กอยู่นั่นน่ะฮัน
เลี้ยวขึ้นมานี่ เออมันอยู่เอ
เออเขาเรียกว่าเซ็นให้เซ็นต่ออ่าเจ้าหน้าที่เออ
โทรหากัน หน้าเจ้าหน้าที่เฮ้ออันกำนันวุฒิมาเส้นต้นหน้าเจ้าหน้าที่เก่าเอกสารนั้น
เออ
อา
มันกับว่าเจ้าหน้าที่กลับไปพุ่นละ
ยังออกมา
อา
เออเขาออกมาเด้
ออกมาว่ากับพ่อนี้
อ๋อเขาเอ็ดเขาเอ็ดแบบนั้นทุกคนบ่แบบนั้นน่ะอืม
ออกมาแบบว่า เฮิงเฮิงเขาย่อมาเธอหนึ่งอันนี้แม่งก็อ้อจุดดีง่ายนะผู้เลิศที่จะแบ่งสมบัติเธอฟัง
อ๋อ เป็นโชคดีของเราเป็นโชคดีของเรา
เออ
มัน
โชคดีของท่านเป
โชคดีนะ
สมมุติว่า
มีค่าได้เสียเงิน
ได้บารมีหลาย
บ้านเฮาเขาก็ออก
อา
มีค่าได้เสียเงิน
มาอยู่แต่เป็นบ้างเธอแค่
อา
เขาว่าเราได้เสียเงินเมารถไปพุทเด
ผู้เลิศจะไปแบ่งมรดกลูกนะเฮ้อไปสอบถามเขา
โอ้
มีค่าได้เสีย
เขาก็เอสเธอแต่นี้นั่น
เออ
เขาก็เอาไปลืมมาแล้วก็เขาก็เอาเอกสารไปเซ็นเซ็นเซ็น
คอยเบิ่งเด้อคอยเบิ่งปีศาจเด้อมันจะดำเนินการเธออยู่บ่คอยเบิ่งเด้อ
โอ้ยมันละจะ
เออถ้าเกิดเขามา
ไม่เอ็ดหน้ามันก็บอกมันมันก็ไปแล้ว
วายมึงเอ็ดหน้าเฮอมันมึงก็ต้องไปอันนี้กูไม่ได้เอ็ดหน้าเฮอมึงแก้ที่ไหนกับวัสนี
อา อา เพราะว่าเขามาแล้วเพราะว่าเขามานี่บ้านเกิดๆนี่เอาเอาเอาเอกสารไปยื่นให้เขาเซ็นผ้ากำนันมาเซ็นเอา
มึงต้องไปเอ็ดเธอ แหม ฟังฟังกันเว้าอันแล้วจุดนี้ไปสะก้อนเถอะสมมติเขาโทรมาว่าเมื่อนั้นมื่อนี้ออกมาวัดมึงก็ต้องเตรียมเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมาเส้นซื้อได้บัดนี้นะ
เออ อืม เออ
มาเส้นซื้อนายเกียรติยศบัดนี้ก็
ตอนเขามาวัดบ่
เออตอนเขามาล่างวัดมันก็ได้ขึ้นมาเส้นได้
อา
นางนี้นายค้ำกับเส้นอีบัดนี้นะ
อา
บัดนี้ก็ผู้ซอยอันที่อันละเส้นเฮออันต้นหน้าเจ้าหน้าที่ก็ลงไปเส้นอีแคนมีได้แคนมีเส้นเฮอนะแคนเขามีมาเส้นต่อเจ้าหน้าที่ที่ออกมาล่างวัดกะเฮอปีศาจถือเอกสารไปหาเขาอยู่เฮอนะเขาเส้นเฮอเส้นแล้วปุ๊บมึงก็เอาเอกสารนี่แลนไปส่งอยู่สปกคือจบรายการ
อา อืม
จบเขาก็ได้เบอร์ที่เดินมาให้มึง
แคนเขา แคนแคนมีไปถามเขาเฮอเขามาเส้นต่ออยู่เด้ออันเด้อเฮอหน้านี่กะปีศาจก็ถือเอกสารนั้นละคือไปเส้นเฮอเขาไม่ได้เอาเฮาเอกสารเอาไปส่งอยู่มุกนะส่งอยู่มุกก็มึงก็ได้เฮอแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์น้ำมันมันเสียจากร้อยสองร้อย
อันอันนี้เราถือว่าให้เขาเซ็นให้กับฟะเข้าไปเลยแม่นบ่อันที่ว่า
อันเลย
เออชุดนี้นั่น
อันที่ว่าเออตัวเนี้ย
เออเที่ยวนี้เนี่ยก็เส้นแล้ว
เออ
อา
ก็ฟ้า
เจ้าหน้าที่ไปเลยอ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยเออมีต้องเฮาไปเฮานะ
เจ้าหน้าที่เอาไป
แค่เราเอาเอาผู้ซอยไปเซ็นซื่อๆเนาะ
เออ เออผู้ซอยเส้นต่อหน้ากับเจ้าหน้าที่นะมึงเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะมึงก็เออ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
เซ็นแล้วเรียบร้อยเออแล้ว
แล้วเลิงไปเลย
อืมแล้วเรื่องไปเลยอืม
เลิงอืมอืม
เออไม่ได้เสียเงินเนาะ
อืม
มีได้เซไปเด้อเขาเอามาล่างวัดก็มีได้เซต้องเฮาเส้นสิซื้อเส้นซื้อ
เจ้าวีซ่าจะมีเอาเงินเฮานั่นบ่มันไม่เอาหัว
มาล่างวัดเฮาอยู่เฮอขากับเขาเขากับเหยาดิ
แม่นบ่
ฮะเขามีเอาเนี่ยกระทิ่งแดงเอ็มร้อยซื้อเขากินก็มีกินเนี่ยอันตนเอามาล่างวัดมีเอาไปเลยเลยอืม
เขาเหยา เออเขามีกินที่เหลือน้ำเฮาดิ
เขาย้านบ่เขาย้านว่ารับ
มีว่า
มี
ฮะ
เฮาเอาอยู่เฮอขากับเขาเอาขากับเขาถึงเจ้าเฮ้อบ่เอาบ่เอาบ่เอา
ว้า เขามีเอาน้ำกินเปล่าเขาก็มีเอาเด้อเฮ้ยธรรมลาย
น้ำกินเขาก็เต็มมาเขาเขาก็เต็มมา
เขาตีมาคงเขาหมดเลยเขาเอามาล่างวัดเขายาน
บ่เขาย้านแบบว่าคอร์รัปชันนะเขาย้านตรงนี้
เออ
อืมยานตกงานได้ตามไปเอส
เจ้าหน้าที่น่ะ คอร์รัปชันน่ะ
เขา
ได้เลย
แม่
ไม่เอา
เขากลัวแบบว่าเออคอร์รัปชันน่ะ
เลี้ยงเลี้ยงดีให้ได้เขาดีเดี๋ยวเขาขายคนเฮียน
เออ ได้เจอเจ้าที่ดีก็ดี
เออ
นอกจากเฮาไปลองไปยัดใส่ถุง
หน้าที่ของเขาหน้าที่ของเขา
ฮะ
หน้าที่ของเขา
ละ
เออ
ก็ต้องเอามาเอสเพราะว่าเขาได้กินเงินเดือนอยู่แล้ว
เออ
อืม
อืม
แสดงว่าอ่าทางผู้อ่าผู้บังคับบัญชาเพิ่นสั่งสั่งมาอย่างดี ห้ามไปรับเงินกับอ่า
วันนี้เขาเอามาปุ๊บแล้วก็มึงก็เตรียมหิ้ว
ชาวบ้านนะเออ
นั่น
หนอหิ้ว
เออ
ก็อยู่เจ้าหน้าที่อีก
หนอกับคุชาวปะโก
เจ้าหน้าที่จะทำด้วยความจริงใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ทางผู้ใหญ่อาจจะบังคับกระชับมาอย่างดี
ขนาดข่อยไป
เออ
หลัก
ธนาคาร
เออ
สอง
ออมสินมานั่นว่า ไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองมันด่าข่อย
อ๋อน่ะธนาคารน่ะอืม
เออเจ้าหน้าที่ธนาคารที่จริงเว้าดีเด้
มันคนละแบบเออมันคนละแบบคนละแบบ
แต่ถ้าไปฝากเงินนะพูดดี แต่ถ้าไปถอนน่ะ
อา
มันด่าเลย
หายผม
อ๋อ
มันด่า
จะได้เงินน้ำเฮากับเว้าดีบ่เฮ้ยบ่
อืม
เออ มันเว้าดีถ้าไปไปถอน
อืม
ภายภายว่าดี
มันน่ะโมกจอกตัวคุณตา
มันน่ะโมกจกเลยนะเชื่อมาล่ำมาลอยโอ
โอ้ยเราเป็นเพราะไว้นี่ละเราเป็นเพอนี่นั่น
้ยเอามาอีมือก็ถือแต่หน้านึงไว้
โอ้หน่วยซิลเด้เนี่ย
ฮะ
หน่วยซิลนะเนี่ยเนี่ยหน่วยซิลไม่ธรรมดาหน่วยซิล
โอ้ย
ผ่านต่อมาเนี่ย
กูไม่รู้เลย
จักโมง
อ้อ
จักเชียวจักเชา
แล้วสู่รถเขาละมาเวลาเลย
มึงละหาเชื่อถืออะไร
เขาผมจักเลือก
เออไม่เอาแล้วเอามาเฮอเนาะเออ
อืมเขาเนาะ
อันนี้เขาหน่วยซิลมาให้เด้อมาเฮอเด้
โอ้ยว่าพอดีไม่เหรอเงิน
สมมติเฮาหึ้นฟัง
อ้าว
เลยไม่มีลูกมันก็ไม่เลื่อน
สมมติเขาโทรไปปุ๊บสมมติว่าซูมว่ามีตรงกับคิวรถตู้ขึ้น
คนละล่า
เออ
มาเด้มึงต้องได้ไปขึ้นรถกรุงเทพมาไหน
เพิ่นว่าหยังเพิ่นแปลให้ข่อยฟังไหม
คนละล่าคนเป่ามันไม่ลูก
ฮะ มันว่าคนไม่มีเมียแต่ไม่มีลูกก็หมดไม่แบบว่าไร้ความหมาย
บ่
อ่าไม่มีอะไร
<laughs> คนละล่า
คนคนไม่มีลูก
คนละล่า คนไม่มีลูก
เออผมก็
คนละล่าเรา
ไม่มีเมีย
ผมก็งงเหมือนกันแหละ
คนละล่า
<laughs> มันยังไงท่านแปลแปลให้ฟัง
<laughs> เออผมอยู่ไทยโดนอ่า
เปแลบแซบเปแลบแซบอันนี้นะเป
แปล
อืมคนกระเป๋าแบน
มันมันมันไปกิ๊กตรงไหนตังไม่มีนะ
คนกระเป๋าแบนกระเป๋าแบน
จักมันแล้วมันมาเปแบบเลิมัน
หาวันกินวันเหรอ
อืม
หาวันกินวันเหรอ อยู่บ้านเราก็ได้กินหาวันกินวันนั่นจะไปยากได้ไง
ลูกไม่รักดี เออ เออลูกไม่ค่อยรักดีปะนี้นะเออแย่เลย
เมื่อกี้ไม่ยาให้แม่ไม่ยา
อืม สะอื้นละสะอื้นหน่อยลูกลูกชายไป
ให้
คือลูกชายมี
กลับมาอ่า
กันบ่ไหวเลยกันบ่ไหวเลย
จักมาหาแม่เนาะมึง
เกือบไม่ได้เจอหน้าแม่แล้วเนี่ย
ลูกชายมาบีบขาให้ทั้งนั้นอัดอัดเอ้า
เฮ้ย
อ่า
ไม่ยาเจ็บ
ตัวเหมือน
<laughs>
บ่
จากพันจากมือนี่นั่น
อ่า
อดบ่ได้
ขารถกูไปกลับฟัง
ขารถขาไปเลยเงินเลื่อนรูดมากก็เหมือนเงินเก้าอีกก็ไปอีก
ฟัง ขา ขารถไปหาหมอนะมึงถามว่าเงินสองหมื่นยังอยู่ซื้อมียั่งกันนั้นละเงิน
เงินเก้าอีกก็ไปอีก
มันบอกอะไรบอกอ๋อ
อันนั้นละเออขารถไปนะ
อืม
โงดก้อนนะ ไอ้โคตมันก็ยังมาเอ้ยเอามาไม่ห้าร้อย กันแล้วบักปีเฮือมันห้าร้อยเฮือลูหลามมันน่ะ
เอ้ยเอ้ยบอก
อย่ามาเอาน้ำเห่าบันนี้ดินดาเห็นบอกเอาเฮือมันไปเรื่อยพันหนึ่งนะมันน่ะ
อืม